สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเก๋นะคะ เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็จะคุยเรื่องสินค้าก่อนเนาะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ อันดับแรกนี่คือเรื่องโอนะคะ นี่คือตัวเก๋เองก็เป็นเรื่องโอ แล้วก็จะเป็นซองนี่คือซองเนี่ยลักษณะนี้คือซองนี้นะคะจะมีเป็นผงแล้วก็ฉีดแล้วก็จะมันทำให้กินแล้วก็ ร่างกายคืออะไรลำท้องลำไส้ที่ของเสียอะไรที่อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ช่วยให้ ดูดไขมันที่อยู่ในท้องได้ด้วยนะคะ นี่คือนะคะ นี่คือเลือดโอนะคะ ต่อไปแล้วก็คือ เอฟปลานี่คือเอฟปลานี่คือเอฟปลานี่คือป้องกันคือ เป็นเส้นเลือดสมองตีบหรืออุดตันไขมันหรืออะไรกันแล้วแต่ที่เป็นโรคอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นซองคือลักษณะนี้ เป็นซองเนี้ยสีชมพูนะคะ เนี่ยสีชมพูเป็นเนี่ยเป็นเม็ดน่ะเป็นเม็ดเห็นไหมคะนี่คือทานได้นี่คือคู่กับเนี่ยเอฟปลานะคะต่อไป เพอร์มาตีนนี่คือป้องกันโรคเบาหวานได้ด้วย แล้วก็บำรุงอาหารได้ด้วย ช่วยได้ทุกอย่างเลยเนี่ยแล้วทำให้หน้าแบบตื่น สดใสได้ด้วยมีผลด้วยนะจะบอกให้นะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อว่า ชื่อซองไอเนี่ยไม่ใช่ซองนะคะ เป็นเม็ดอย่างนี้ค่ะหมดแล้วค่ะ เพราะว่า เก๋เองเขาชอบทานเนี้ยเพอร์มาตีมันมีประโยชน์ด้วยค่ะนะคะ นี่คือ นี่ละที่เก๋จะมาเอ่ยทั้งหมดในนี้นะคะ นี่คือนะคะ มันมีเนี่ย ที่เก๋มาพูดนะคะเนี่ย เลือกโอแล้วก็เอฟปลาแล้วก็เพอร์มาตีนเห็นไหมคะ นี่คือ3อย่างที่เก๋ได้ผลที่หมอตรวจแล้วว่าเก๋ไม่เป็นอะไรพวกไขมัน แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบหรือเส้นอะไรคนที่เป็นอุดตันหัวใจอะไรอย่างมันคงจะไม่มีแล้วค่อยๆลบได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเก๋จะแนะนำอีกสินค้าหนึ่งทุกคนไม่พิคาดฝันว่าอะไร นะคะนี่คือกาแฟนี่กาแฟทุกคนทานได้ไม่ว่าจะหนุ่มสาวหรืออะไรทานได้ กาแฟนี้มันมีประโยชน์เพราะอะไร บำรุงสายตาไม่มีตาเศษแล้วมีตามัวตาอะไรที่มันเกี่ยวกับตามัวๆนะครับ แล้วก็ ทำให้มองเห็นด้วยนะคะ แล้วก็แถมยังได้ทำบำรุงสมองได้ด้วยนะคะ นี่คือกาแฟนะคะ แล้วต่อไปทั่วหน้าที่เก๋จะบอกเรื่อง กระดูกที่นี่ค่ะ ต่อไปกระดูกนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อไปนี่คือ โรสล่านะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ พนินออนนี่ค่ะ เดี๋ยวด้วยหน้าเก๋จะบอก ติดตามให้นะ คุยต่อไป ใครอยากจะเป็นสนใจนี่ใบตัวนี้ติดตามดูได้นะคะ มีสินค้านี่หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเดี๋ยวถ้าอยากสนใจจากเก๋นะคะ เก๋จะบอกเบอร์โทรให้นะคะ ติดตามฟังหน่อยนะคะ 0994387869 นั่นละ นี่คือสนใจมานี้ไปทัวร์หรือจะสมัครก็ได้นะ หรือจะ สั่งสินค้าที่เก๋บอกทั้งหมดในนี้นะคะน่ารักขอให้ทุกท่าน ติดตามเก๋หรือสนใจอ๋อตัวเก๋เองก็ ชีวิตเก๋ก็มีครอบครัวแล้วนะคะแล้วก็มีลูกหนึ่งคนแล้วก็เป็นคนพิการทุกคนแปลกใจทำไมคนพิการก็คนพิการมีใจคนไหนคนที่พี่น้องคนพิการ สมัครหรือสนใจครับ ก็มาหาเก๋ได้เลยนะคะเก๋อินดีเปิดทานแล้วก็ หรือจะ รู้จักกันที่บริษัทที่แนะนำให้สำหรับคนพิการคุปติก็ได้หรือไม่ว่าพี่น้องเป็นใครใครนะคะขอให้พี่น้อง ทุกท่าน ก็สนใจสินค้าหรือสนใจสมัครเก๋อินดีนะคะถ้าเป็นสมัครก็ไม่เสียค่า ราคาสูงขนาดอย่างเช่น เอฟเวลาเนี่ยราคามันก็แพงนะคะ แต่ถ้าเป็นสมัครของตัวเอง ราคานี้ไม่สูงขึ้นเราก็ได้ซื้อของเราเองของเองได้เลยนะคะละเก๋ก็ขอ ที่คำบอกทั้งหมดในนี้นะคะก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีเก๋ก็ คืออยากให้ทุกท่านมาดูคลิปของเก๋แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนหรืออะไรเก๋อินดีการเป็นเพื่อนหรือจะทักทายคุยกันกับเก๋นะคะเก๋อินดีด้วยเสมอนะคะแล้วก็ สนับสนุนเก๋ด้วยนะคะเรื่องสินค้าหรือจะมาสนใจสมัครได้เก๋อินดีเปิดทาน พาไปที่ใน โรงงานที่เขามาดูที่เหมือนที่ใบทัวร์ที่เนี้ยที่เก๋บอกอธิบายแล้วเนาะว่าที่ใบทัวร์เนี้ยเนี่ยเห็นไหมที่คือโรงงานนะคะเนี่ยดูให้เต็มตานะคะ ขอให้ ทุกท่านติดตามเก๋นะคะขอขอบคุณ ที่ติดตามดูเก๋แล้วก็ ที่ให้โอกาสเก๋นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ